บางคนไม่รู้ด้วยซ้ําว่าคนในบ้านเนี่ยเขาเหนื่อยแค่ไหนเพราะบางทีก็ไม่ได้เคยใส่ใจและคิดอยู่ร่ำไปว่าตัวเองเนี่ยเหนื่อยอยู่คนเดียวจริงๆก็เหนื่อยด้วยกันทุกคนในบ้านนะนะเหนื่อยต่างๆกันไปเห็นรถทันใหญ่ๆแบบนี้ก็ทําให้นึกถึงว่ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งแบกภาระเยอะแบกน้ําหนักเยอะผู้หญิงก็คงเหนื่อยแบบผู้หญิงในบ้านเด็กก็เหนื่อยแบบเด็ก ที่อยู่ในบ้านเดียวกับผู้ชายที่เหนื่อยแบบผู้ชายที่เป็นพ่อเป็นแม่ปู่ย่าตายายก็คงมีความเหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยก,ยกายก็ยังพอน,นอนหลับพักผ่อนอาบน้ําอาบท่ากินข้าวกินปลาก็หลับได้ตื่นมาก็หายเหนื่อยกายแต่บางคนก็เหนื่อยใจพูดไปก็อึดอัดเก็บไว้ก็อึดอัดบางอย่างก็พูดไม่ได้บางอย่างพูดไปมันก็เสียหายมากกว่าที่จะไม่พูด ฉะนั้นเนี่ยเห็นภาระแบกหนักๆแบบนี้โยมก็ทําให้นึกถึงว่ามีคนจํานวนมากทีเดียวโยมที่แบกอะไรไว้เต็มหัวไปหมดแต่พระพุทธเจ้าก็ให้ใช้นะหลักของการามีสติกลับมารู้ที่ตนแล้วก็รู้ลมหายใจอย่าไปใส่ใจอย่าไปแคร์อะไรมากมายอย่าไปแคร์อะไรมากมายนะักเก็บมาสมอยู่ในสมองเนี่ยมันก็รกมันก็เปเปื้อนอยู่ในสมองเรานี่แหละนะแล้วก็ไม่ต้องไปโทษว่าฉันเหนื่อยอยู่คนเดียวไอ้คนนู้นไม่เหนื่อยแกไม่เหนื่อยฉันเหนื่อย คือทุกคนเหนื่อยต่างๆกันไปจะเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยแบกรับภาระแบกน้ําหนักด้วยกันทุกๆคนเลยทีเดียวก็ขอเป็นกําลังใจในะยโยมนะไม่รู้ว่าจะต้องแบกภาระแบกน้ําหนักกันไปอีกนานแค่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เมื่อก่อขึ้นมาแล้วเรียนผูกมาแล้วก็ต้องเรียนแก้มันด้วยแต่ในทางธรรมก็คือพระพุทธเจ้าไม่ให้คิดอะไรเยอะอย่าไปคิดมากอย่าเป็นคนเยอะเพราะงั้นถ้าเยอะเกินไปนยโยมเนี่ยมาทุกข์อีตรงเยอะนี่แหละ ไอ้น่นก็เก็บมาคิดไอนี่ก็เก็บมาคิดคือมีของเก่าบางอย่างมีเศษขยะในบ้านไม่ได้ทิ้งออกไปบ้านมันก็สมอยู่ในบ้านเต็มไปหมดบางอย่างก็เอาไว้เฉพาะเท่าที่จําเป็นก็พอมันะ้งเนาะอะไรที่มันมันลบๆมันเศษเศษขยะความคิดขยะความรู้สึกอะไรมันก็สางๆทิ้งๆขายเป็นของมือสองไปบ้างก็ดีนะไม่ต้องเก็บมาสมไว้ในบ้านสุดท้ายก็มีที่นอนอยู่แค่ขดๆตัวขยะเต็มบ้านไปหมดอย่างนี้ไม่ไหวขยะความคิดก็เช่นเดียวกัน เห็นรถใหญ่ๆก็ทําให้ได้ข้อคิดเล็กน้อยให้กําลังใจอย่าคิดว่าเหนื่อยอยู่คนเดียวก็เหนื่อยด้วยกันทุกคนนั่นแหละประคับประคองกันไปนะโยมเนาะเจอกันแล้วอุตส่าห์มาเจอกันแล้วก็ดูแลกันไปก็ขอเจริญพรเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆ